สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่วงบ่ายแก่ๆก่อนเลิกงานของวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคม ขณะนี้เวลา 15:59 น.นะครับผม วันนี้คงเป็นวันที่สนุกของใครหลายคนเพราะว่าเงินเดือนออกแล้วนะครับ กลับมาพบกันกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับผม รอบนี้มาพบกับรถตู้ครับ รถตู้สายชิลครับ วันนี้มา ตู้ Hiace ครับ Toyota Hiace หนีไม่พ้นอยู่แล้วรุ่นนี้ยอดนิยมยอดฮิตนะฮะเต็มตลาดไปหมดเลยนะครับ ปัจจุบันก็ราคาลงมาเยอะมาก แต่ที่ตัดสินใจเลือกนำคันนี้มาลง เพราะว่ามันไม่ใช่รถตู้ปกติธรรมดานะครับ และดูรูปลักษณ์ก็สะอาดมีสีสัน ถ้ามองในมุมที่ว่าเราสามารถเอาไปปรับปรุงดัดแปลงอะไรเป็น ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะนอกจากรถขนส่งนะครับผมคันนี้ได้ป้ายเหมือนจะเป็นป้ายเขียวนะฮะมองไม่ชัดครับป้ายเขียวบรรทุกส่วนบุคคลนะครับคันนี้น่าสนใจเห็นไหมครับ รถคันนี้ผมว่าสภาพเดิมมันคือรถขนเงินนะครับเนี่ยอารมณ์มันเป็นรถขนเงินนะครับ ลำดับการวิ่งมันก็คงวิ่งมาตามอายุการใช้งานมันแหละครับนะฮะแต่ทีนี้มันติดไหมมันติดกาดหน้ากาดหลังมันเป็นเหมือนเป็นรถนิรภัยอ่ะทีนี้เนี่ยโดยปกติรถพวกนี้เนี่ยข้างในมันตีกล่องเหล็กนะ โดยปกติมันก็จะต้องกันกระสุนแต่ผมไม่มั่นใจหรอกว่ารถประเทศไทยมันจะกันกระสุนด้วยไหมนะฮะก็เอาเป็นว่าเราไม่โฟกัสตรงนั้นนะฮะแต่ทีนี้ผมเอาคันนี้มาลงเพราะผมอยากให้โฟกัสว่า สำหรับท่านที่ซื้อรถตู้ไปเนี่ยไม่ได้ซื้อไปขับขนส่งคนไง แต่ท่านซื้อไปทำอะไรสักอย่างเช่น รถแคมปิ้ง ทำออฟฟิศ หรือว่า รถที่มันเป็นอะไรสักอย่างที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับและที่อย่างหนึ่งคือรถคันนี้ท่านมั่นใจได้ว่ามันไม่ใช่รถ ขนศพ ไม่ใช่รถพยาบาลไม่ใช่รถป่อเต็กตึงแน่นอนรูปลักษณ์มันเนี่ยคือรถขนเงินนะครับผม ทีนี้มันจะสบายใจไปได้อย่างหนึ่งนะถูกไหมทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับ รถคันนี้มันเปิดราคามา 98,000 98,000 มันเป็นราคาเบสของรถรุ่นนี้นะปัจจุบันอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างไปมากกว่ารถคันนี้เป็น Hiace นะครับ Toyota Hiace รุ่นหลังคาเตี้ยครับเครื่อง 3,000 นะได้เครื่อง 3,000 นะครับปี 2003 นะครับ คุณจะได้ปี 2003 เลยนะแล้วก็รถเนี่ย โพสต์โดยคุณธนลุ่งโรจน์ครับธนลุ่งโรจน์ผมเจอแล้วเห็นไหมเขาโพสต์ว่าเป็นรถกันกระสุนครับผม รถคันนี้กันกระสุนคำว่ากันกระสุนน่ะผมก็รู้ไม่จริงนะครับแต่ที่โดยหลักๆคือเขาก็จะเปิดด้านตัวถังใช่ไหม ฝาในเนี่ยไอ้โครงด้านในแล้วเขาก็ยัดอาจจะยัดโครงเหล็กหรือยัดอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ยเพื่อมันจะให้เป็น absorber คือรับแรงกระแทกของกระสุนอีกทีหนึ่งนะฮะนั่นแหละคือหลักการของรถขนเงินแต่เขาจะติดส่วนไหนของรถบ้างนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะงั้นรถคันนี้เนี่ยทำมาเยอะนะแล้วก็เครื่อง 3,000 นะครับ พวงมาลัย power ทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างที่เหลือปกติครับเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนนะครับรถอยู่พระราม2ครับผมพระราม2นะครับซอยอนามัยงามเจริญ31นะครับ รถคันนี้ผมมองน่าสนใจนะ รถมันถูกทำมาสำหรับงานเฉพาะกิจแล้วถ้าคุณมี แนวคิดที่จะทำอะไรอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันพร้อมสนับสนุนคุณแล้วนะ คือมันเขาทำให้มาเนี่ยมัน3ที่นั่งหรือ4ที่นั่งนี่แหละนะฮะเพราะว่าหน้า2แล้วก็มีข้างหลังตรงที่เปิดประตูอีก1แล้วก็ช่วงตอน3ของรถเนี่ยมันกลายเป็นห้องที่เก็บเงินไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาตีเป็นห้องมาให้ด้วยคุณไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนี่ยคุณเป็นออฟฟิศได้แล้วประตูหลังเนี่ยมันไม่ใช่ยกมันเป็นประตูเปิดมันถูกทำมาเยอะแล้วล่ะครับนะฮะ ผมมองถามผมชอบนะ แล้วก็น่าสนใจนะ อ๋อข้างหลังนี่ตีปิดเลยตีปิดชนิดที่ว่าอาจจะเปิดไม่ได้หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ผมว่าโอเค ถามผมชอบ <laughs> นะครับท่านใดสนใจติดต่อหาคุณธนรุ่งโรจน์ตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างนะถ้าไปไม่เจอก็เข้าไปใน Facebook Marketplace ครับผมใส่ข้อความสำคัญลงไปนะรถตู้ปี 03 เครื่อง 3,000 รถกันกระสุน 98,000 บาทกด Enter ต้องเจอครับแต่ถ้าไม่เจอแสดงว่ารถดีๆอยู่ไม่นานนะครับ อยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆครับรถคันนี้มีเอกลักษณ์น่าสนใจดัดแปลงได้หลายอย่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราและช่องอื่นๆของเราเอาไว้ครับเราลงคลิปสดๆเป็นประจำไม่ซ้ำกันแต่ละช่องนะครับไม่ซ้ำกันครับผมและฝากช่องน้องใหม่ครับสำหรับคอหวยทั้งหลายชื่อว่าช่องส่องหวยนะครับช่องส่องหวยครับเราเพิ่งเริ่มทำครับ รวบรวม เลขรางวัลที่ออกแต่ละงวดนะครับสถิตินะครับมาคำนวณ ในรูปแบบของเรานะครับแล้วก็เลขดังๆจากสำนักต่างๆนะครับแต่ละงวดแต่ละงวดสำหรับงวดหน้างวดของวันพรุ่งนี้ก็ทำแล้วนะครับก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีรอบงวดหน้าอีกเพื่อเขาเรียกอะไร มานำเสนอให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างขอบคุณครับสวัสดีครับ